สวัสดีครับพี่น้องทุกท่านครับวันนี้ก็จะพามาลับมีด แบบคมๆนะครับมีดสแตนเลสนะ แต่ ใช้ไฟแช็กนี่แหละอย่าทิ้ง ลับมีดคม เชิญชม ครับ ก็จะมีครีมนะครับ สองอัน แล้วก็จะมีค้อนนะครับมีตะปูเข็มนะครับ สองอัน โอเค ขั้นตอนต่อไป นี่ก็อีกแช็กอันหนึ่งครับแกะเหมือนกันเลยนะครับลงมือ ครับเหลือแต่หัวนะครับ ทิ้ง แกะเหมือนกันนะครับแกะเอาแต่ลูกไฟ ใช้ครีมนะครับจะง่ายกว่าถ้าใช้มือน่าจะไม่ได้ จับออกเลยนะครับนี่นะครับ เอาแต่ลูกไฟ นี่ครับ เอาแต่ลูกไฟนะครับแกะเอาแต่ลูกไฟนะครับตาผมเขไหมครับไม่เขนะ น่าติดตามไหม ไม่น่าติดตามให้หน่อยนะ ผมยังไม่ได้ตัดเพราะว่าช่วงนี้โรคระบาด ถ้ารอยตัดผมคงไม่ได้ทำคลิปที่มีประโยชน์บ้างนะครับไฟอย่างนี้นะครับแกะมาสองอันแกะแบบเหมือนกัน ตาผมเขไหมไม่เขนะ นี่นะครับ พอได้ลูกหินแล้วนะครับก็มาตอกตะปูให้ชิดกันนะครับ แล้วก็ลับมีดกันเลยครับ จวดจวด ก่อนก่อนฝนนะครับไม่ไม่เข้าไม่เข้าไม่เข้านะครับอ่ะฝน ดูนะครับหลังจากฝนนะครับ โอ้โหครับ คมมากเลยครับเนี่ยเห็นไหมครับคมมากเลยนะครับ ครับหลังจากที่รับมีดไปนะครับเอามาส่งให้เชฟนะครับใช้ดูนะครับว่าจะได้ผลไหมอ่ะน้อง สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อ่ะลองลองดูว่ามีดจะเข้าไหมที่ว่าไปฝนให้นะครับที่ หินไฟแช็กนะครับ เข้าดีไหม
เข้าดีจ้ะ
เข้าดีนะครับแสดงว่าได้ผลเนาะ
ค่ะ
รับไปสามเล่มนะครับโอเค very good นะครับ ก็ฝากกดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับถ้าเป็นประโยชน์นะครับโอเคนะครับแค่นี้นะครับฝากไว้นะครับ สวัสดีครับ